ค่ะที่นี่ที่ไหน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลำปาง 2031 แล้วเลี้ยวซ้าย
เดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลง ภารกิจครั้งนี้มันยากนะครับ บอกตรงๆ ผม พี่จัน พี่ปลา พี่โจ ค่อนข้างอึดอัดใจมากพอสมควรครับ เอาว่าหน้าที่ของกลุ่มในการดูแลส้มจุกกำลังจะหมดลงครับ ครั้งแรกที่ได้เจอกัน เป็นภาพแรกที่เราได้เห็นในวันนี้ มีคนเขาแอบร้องไห้ เพราะเด็กเขายังไม่ลืมความทรงจำในอดีตครับ เขาจำได้ เขาทักทายกลับมาด้วยเสียง และก็ออกอาการดีใจอย่างเห็นได้ชัด มันคือความผูกพันที่เกิดจากการที่เราเนี่ยได้ดูแลกันจริงๆครับ
แม่ห่วงเลยอะลูกอะ
โอ้ยแม่มาแล้ว
มีนา
มีนาเสียงใคร
มีนา มีนา เอ๊ะ เอ๊ะลูก
จำได้ไหม
เอ๊ะ
จำเสียงได้ไหม
มีนา งงดิใครมา งงดิ งงดิ ใครวะ
นะคะ
อันละ100บัญชีปลาเลยค่ะบัญชีกลุ่มเลยค่ะ
อ่ะมานี่เลยอ่ะ ทำยังไงเอาเลย ทำยังไงจ๊ะ สวยค่ะ
โอ้ยสวยๆขอสวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
จ้าจ้าดีๆจ้าดีๆ
<laughs>
โชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ โชว์หน่อย สวัสดีจ้าจ้ากัน จ้าสวยๆตามเลย
เก่งมาก
งามเออ
มีนาเก่งมากลูก
ความจริงอีกด้านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกให้สมาชิกได้ทราบครับ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม 2567 จำได้ไหม วันนี้เป็นวันแรกที่เราทุกคนได้เจอยายส้มจุกมีนา
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เหมือนเขานั่งเนาะ
ภาพเก่าๆในวันนั้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ เชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของทุกคน เด็กน้อยตัวหนึ่งจมอยู่ในบ่อโคลน ทั้งเนื้อทั้งตัวเต็มไปด้วยโคลน ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
โอ้ย
ในอีกด้านหนึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็พยายามขุดดินเพื่อเปิดปากบ่อเพื่อเปิดทางให้เจ้าหนูน้อยเนี่ยขึ้นมาให้ได้ ด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้ของเธอ เธอใช้พลังที่มีอยู่ค่อยๆตะกุยตะกายขึ้นมาจากบ่ออย่างทุลักทุเล ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น หนูน้อยตัวนี้ปีนขึ้นมาจากบ่อโคลนได้สำเร็จ ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยโคลน ออกอาการอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด เขากำลังยืนมองผู้คนที่กำลังช่วยเหลือเขา ผมเชื่อว่าถ้าเวลานั้นเขาพูดได้ เราคงจะได้ยินคำว่า ขอบคุณค่ะ จากปากของเด็กน้อยตัวนี้อย่างแน่นอน
บ่มาน้ำหรอก
ขอบคุณครับ
กันไว้ให้นี่ เดี๋ยวก็ไปแล้ว จะไปลงไม่อีกนะ
ไป ไปอาบน้ำไป
เหตุการณ์วันนั้นไม่ได้จบแค่ช่วยเหลือเด็กน้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ยังติดตามเด็กเป็นระยะ แต่ไร้วี่แววของครอบครัวของเขาในพื้นที่ แผนการช่วยเหลือจึงเกิดขึ้น เพื่อหาทางส่งตัวเด็กน้อยกลับเข้าสู่โขลงใหญ่ให้ได้ เจ้าหน้าที่ติดตามประสานงานขอความช่วยเหลือทันที หมอเข้าพื้นที่ดำเนินการตามขั้นตอน มิตรภาพเล็กๆเริ่มเกิดขึ้น เด็กน้อยใช้คำว่า ยินดีที่ได้รู้จักไวมากครับ ทำอย่างกับเป็นเพื่อนสนิทกันมานาน เดินและก็วิ่งตามพี่ๆเจ้าหน้าที่ไปทุกที่ ฉลาดและเก่งตั้งแต่เริ่มต้น แถมยังอยู่เป็นเน้นเอ็นดู พี่ๆเขาตั้งชื่อให้หนูน้อยตัวนี้ว่า มีนา กลุ่ม save คน save ช้างได้รับการประสานงานจากหมอให้ช่วยสนับสนุนภารกิจ แผนการช่วยเหลือคืนสู่โขลงใหญ่ดำเนินการอยู่หลายวันแต่ไม่สำเร็จครับเจ้าหน้าที่และหมอตัดสินใจย้ายน้องมาอยู่ในการดูแลของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 2 กระบอกคู่ จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีหมอเอิร์ฟเป็นหมอที่คอยดูแล และก็มีกลุ่ม save คน save ช้างสนับสนุนภารกิจ
ครึ่งทางนะลูก
ตลอดทาง
เออ โอ้ยโอ้ย
มารถเหรอ
โอ้ยลูกถึงแล้วลูก
เอานมเบียงก็ได้งัดเลยสิ
ช่วงแรกเนี่ยทุกอย่างยังไม่ลงตัว มีการผลัดเปลี่ยนผู้ดูแลหมุนเวียนไปตามเวร แต่ในระยะเวลาสั้นๆ พี่ต้าซึ่งเป็นพ่อของมีนาตอนนี้ อาสาดูแลน้องตลอด 24 ชั่วโมง ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤศจิกายน มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ไปทำอะไรมานี่มีนา ฮะ ไปทำอะไรมาลูก
โอ้ยเก่งลูกเก่ง ดันดันเร็ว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  ดันลูกมาเหยียบ
มีนาเป็นเด็กเลี้ยงง่าย อยู่ง่ายมาก ขยันที่จะสร้างวีรกรรมให้เราเนี่ยได้เห็นรายวัน บอกเลยครับว่าแต่ละวันเนี่ยมันพันเรื่องราว
ตาบอกว่า
แต่ละเรื่องราวมีแต่ความน่ารัก แน่นอนครับ ทุกคนรักและเอ็นดูเธอมากๆครับ
ใช่ ใครวะใครวะ ใคร ถาดอันเมื่อวานเราเตะไว้ไหนแล้วลูก หืม
เธอโตขึ้น เธอต้องมีแม่ที่ต้องสอนเธอในเรื่องพฤติกรรมของความเป็นช้าง คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา เธอผู้อยู่เบื้องหลังและช่วยเหลือมีนามาตั้งแต่วันแรกๆ ท่านพยายามติดต่อประสานงานเรื่องแม่รับให้กับมีนาอยู่ตลอดเวลา จนท้ายที่สุดเราได้บ้านหลังใหม่ให้น้องมีนาคือที่สถาบันโคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปาง มีนาย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 โดยมีพี่ต้าคอยดูแล และต้องรอจนกว่าน้องเนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับแม่และควานของที่นี่ได้
มาเร็วด้วยนะ
จากวันแรกและทุกๆวันที่ผ่านมา หมอจะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของน้องมีนา และจะสรุปรายงานให้หมอเอิร์ฟเนี่ยทราบเป็นระยะ ถึงพฤติกรรมต่างๆของน้อง น้องมีนาเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น เข้ากับแม่รับแม่แสนดีได้อย่างดี
แม่แสนดี หวัดดีค่ะ
และให้ความร่วมมือกับควาน
แม่แสนดีหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
ลูก
สวัสดีใช่สวัสดี
เขาให้แม่หวัดดีลูกก็หวัดดีใหญ่เลยพี่จัน
สวัสดีงามงามงามเลยอาจารย์ติดมออยู่
แม่เก่งลูก
หวัดดีใหญ่เลย
กินอย่างเดียวนะครับคือว่า
หวัดดีค่ะแม่แสนดีหวัดดีค่ะ
และเมื่อเป็นแบบนั้น
นะ
บทสรุปสุดท้ายก็ถึงวันนี้ครับ
โอ้ยเก่งลูก
วันที่ผมต้องบอกทุกคนว่า วันนี้พี่ต้าต้องกลับมารับหน้าที่ที่เขตรักษา
เก่งมาก
พุงจะถึงพื้นอยู่แล้ว
พันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนแล้วนะครับ
แม่จันอย่าบูบี้หนู
พุงจะถึงพื้นอยู่แล้ว
เราต้องส่งต่อน้องมีนาให้กับทางโคชบาลดูแลอย่างสมบูรณ์นะครับ
ตาแป๋วมากเลยพี่จัน
ต่อจากนี้
แม่แสนดีก็
มีนาจะต้องอยู่ในการดูแลของพี่ควานโคชบาลลำปางเท่านั้นครับ
โอ้ยย่อใหญ่ โอ
เออจ้าทั้งแม่ทั้งลูก
้ยเก่ง
กลุ่ม save
เลย
เก่งเก่ง
คน save ช้าง ยังคงทำหน้าที่ส่งนมให้น้องจนกว่าน้องจะเลิกกินนมนะครับ
โอ้ยหวัดดีใหญ่เลย
การรายงานข้อมูลของน้องเนี่ยอาจจะน้อยลง
โอ้ย
ซึ่งสมาชิกทุกคนสามารถติดตามข้อมูลของน้องได้ที่เพจ
โตเยอะเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย จังหวัดลำปาง ซึ่งทุกคนคงจะ
มีนาลูก
ไปได้ไหมคะลุงแทน
คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
เข้า แม่ห่วงอ่ะได้เลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากพอยืนแล้วตัวใหญ่มาก
ลงเลยลง
ลงเลยลงเลยแม่มาแล้ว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 ลูกยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
ลงมา จ้าจ้า
ถ้ามีแน่นอนมีเชือกว่ะ
อย่าไปฟังข้ามนี้
แม่ห่วงมากเลยอ่ะ โอ้ยมีนาคำนับใหญ่เลยขอบคุณใหญ่เลย
ขอบคุณลุงแทน เดี๋ยวถ้ากล้วยใกล้จะหมดก็
เก่งมาก
ให้
ยกแข้งยกขาแล้วก็ทำไป
แล้วค่ะ
แม่แสนดี
นอนแป๊บไปแล้ว
แม่แสนดีมาเยี่ยมน้องลูก
เวลา ไปเข้าโรงเรียนก็จะมันจะง่ายขึ้น
อ้วน
<laughs> อ้วนนะ
อ้วน
ลง ลงเลย
พอยืนขึ้นแล้วสูงมากเลยอะ
ลงเลย
คิดถึง รู้คิดถึงลูก
ยกว่ะ
อยู่กับลุงแทนอย่าดื้อนะ
ยก
ยกสร้างวีรกรรมไม่ซ้ำวันเลย
อ้อนลุงแทนนะดูเลย
รอตา พ่อตาจะกลับแล้วนะ รู้หรือยัง
ตาจะกลับแล้วนะ
สังเกตดูนะคะ แม่แสนดีจะหักก้านแข็งๆออกเองด้วย
พวกเราจะคอยติดตามการเจริญเติบโตของน้องมีนา และแนวทางการดูแลเพื่อปรับพฤติกรรม และสร้างโอกาสในการส่งน้องมีนากลับคืนสู่ป่า อย่างที่พวกเราอยากเห็นน้องอยู่อย่างอิสระในป่าใหญ่ ที่เป็นบ้านที่แท้จริงของน้องต่อไปครับ
หักก้านแข็งออก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมกันสนับสนุนและช่วยดูแลน้องจนน้องมีชีวิตที่ดี
ขา
และก็ดีมากๆ ขอบคุณทุกความรักและความเอาใจใส่ที่มีให้กันมามากกว่า1 ปี ขอบคุณที่เราเนี่ยสร้างเรื่องราวดีๆให้กันในทุกวันครับ
ขาเนี่ยอยู่ไม่นิ่งเลย
ผมเชื่อว่าส้มจุกมีนาเขาเก่งอยู่แล้วครับ ส้มจุกครับ เป็นเด็กดีของลุงแทนและพี่ๆนะครับ
เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว จ้องตาเขม็งเลย
แล้วบอลเนี่ย
มีขู่
จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน
แม่ก็จะเล่นลูกก็จะเล่น
จ้าก่อน เอาสวยๆ
โอ้โห
เอาสวยๆก่อน เอาสวยๆ
<laughs>
ลูก แม่นบอกผมบอกถือว่าลูกแม่นบอก
ค่ะ ไปแล้วลูกไปแล้ว